อยู่จบไหมพี่ จบอ่ะ เดี๋ยวเลยน้องมา ลายน้ำเงินเล่นน้อง
คู่นี้ก็จะเป็นทางด้านสุขนรากับ SP Academy ครับ ในรอบแปดทีมครับเป็นคู่ที่สองครับคู่แรกนั้นอัศวินเกาะขวางนั้นเข้าไปรอแล้วครับจับฉลาก ไปยืนไว้ แล้วจับฉลากได้เป็นคู่แรกครับของรอบสี่ทีมครับ คู่นี้ครับระหว่าง สุขนรากับเอสพีครับเดี๋ยวดูครับใครจะเข้าไปรอบสี่ทีมครับ แล้วคู่นี้แล้วหลุดมาที่ ทีมงานสุขลาครับในชุดสีชมพูครับเสื้อขายกันก็ต้องเป็นเอสพีครับใส่เอี่ยมครับอยู่ในเอี่ยมสีน้ำเงิน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะผ่านเข้าไปรอบ เอสพีครับได้ทุ่ม ออกมาที่สุขนาลาลูกไม่ขวาโอ้โห ขวาของซูแบงค์ครับโอ้กดไม่ลงครับ ทำคานออกไป โยกยาวๆไปหน้าประตูแล้ว สายมงไม่ถึงครับ SP Academy แล้ว สู่ลูกนี้โยกยาวๆของสุขนาลาได้เช็คลูกนี้โอ้โห เช็คของสุแบงค์ครับเผลอไม่ได้นะครับเอสพี โอ้ยทำเบอร์เนี่ยสุขนาลาเนี่ย ของที่ทำประตูได้ตลอดแล้วครับ เอาบอลลงได้ไหมพุ่งมาหาแล้วใส่ขวาผู้ยิงผิดแล้วเป็นที่สุกลาสุกนาลาดึงจังหวะรอแล้วยัดมาตรงกลางก็ไม่ผ่าน SP Academy โอ้แล้วช้าช้าก็โดนเพจสูงเลยครับ ของสุกนาลาเอาแล้วบอลยังไม่ตายโยกเข้าขวาแล้ว ไม่มีจังหวะยิงโอ้โห ตัดเกมไปก่อนแล้วครับ ดูจังหวะฟรีคิกของสุขนราครับ จังหวะนี้ครับ ยัดมาตรงๆนี่ก็เป็นลูกเตะมุมครับของสุขนรา สุขนรา มองเพื่อนเราโยกยาวๆไป โดดแปรลูกนี้โดดไม่เต็มเท้า มงทิ้งไปก่อนครับ SP Academy ยังตั้งเกมไม่ติดเลยครับ เอส พี ไม่เสียบอลไปอีกแล้วครับ เอาสุราดึงไม่ได้แล้วลูกนี้ได้ใส่ขวา ติดบล็อกครับของทางด้านทีมงานสุขนรา แล้วเป็นลูกเตะมุมบ้างครับของทางด้าน SP Academy ครับ บอลลนมาที่ ผู้รักษาประตู เอส พี ได้ไหมดึงแย่งกันตรงกลางป้ายมาทางขวาลูกนี้ผม จับบอลไม่ดีครับหล่นไปที่ เจ้าสุทธิศักดิ์ แล้วมาหกสิบหกไวมาลูกนี้ไม่ถึงเจ้าแบงค์เลยครับ เขี่ยทิ้งไปก่อนแล้วครับ เอส พี ทุ่มไกลๆมาปล่อยบอลตกลูกนี้ก็ตกข้ามมาโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเป็นสุกลาครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กระโดดลูกนี้ข้ามหัวประตูเข้าไปเลยครับ โดนไปก่อนแล้วครับ เอส พี ตั้งเกมกันใหม่ครับบอลอยู่ที่เจ้าเปาซี เปาซีมองยก มาตรงกลาง เบิร์นกลับมาก็จับไม่ดีครับเปาซีของ SP Academy ทุ่มไกลๆมาที่เจ้าแบงค์ผู้สาประตูออกมาชกลูกนี้โอ้โห เจ้าแบงค์ยัดมาไม่ผ่านเปาซีครับเป็นลูกทุ่มของสุกลา พุ่งมาพุ่งพุ่งสกัดไม่ดีลูกนี้ปิ้นออกหลังไปครับเป็นคอนเนอร์ครับของทางด้านสุขนรา โยก มาลูกนี้ก็ หล่นออกข้างไปครับ เป็นบอลทุ่มของ SP Academy ทุ่มปล่อยบอลตกเก็บเล่นได้ อู้แล้วลูกนี้ช้าไหมครับ เอส พี เล่นยากมันเกือบโดนฉกไปครับมา ทุ่มไม้ไกลมงสกัดเอาไว้ได้ครับสุขนรา วันทุ่มครับของ สุขนาลาก็ ลูกนี้ออกข้างไปครับยังได้ ทุ่มเข้ามาครับภาคภูมิครับของสุกลาเอาบอลลงได้ยี่สิบเก้าจุแบงค์ให้ภาคภูมิ อย่างแย่งกันอยู่แล้ว ทุ่มเร็ว หลุดมาเสาสองครับ สกัดทิ้งเอาไว้ก่อนครับ เป็นบอลทุ่มครับของทางด้านสุขนราครับ ทุ่มยัดเข้ามาก็หม่งเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ SP Academy แล้วขวาลูกนี้โอ้โหของภาคภูมิสุขนราลูกนี้ข้ามขานออกไปอีกครับ โยกหนีมาสวยด้วยแล้วเฉาะไปทางซ้าย ออกเข้ามาแล้วขวาแปไปก็ยังไม่ผ่านเจ้าสุทธิศักดิ์กับเจ้าเอฟ วางยาวยาว แล้วมีมือจากด้านหลังนะครับเสียฟาวแล้วครับสุขนรา เอสพีไม่ฟังเสียงเล่นเร็วไปก็เปิดบอลเล่นไม่ดีครับผู้รักษาประตูของ SP Academy เปิดบอลมาไม่ดีเหมือนกันครับเจ้าเอ มาวิ่งของเอพี เอาบอลลงได้ปลายมาทางขวาขวาขวามาแล้วไม่มีจังหวะยิงเลยครับ ออกมาที่หกสิบหกของสุกนาก็ ขาไหมครับขาก็โดนชกแย่งแล้วครับสุกนา โอ้ถูกจิกอยู่หน้าประตูเคลียร์ทิ้งมาก่อนแล้วครับ สายของเฟลซีลูกนี้เบาเกินไปแล้วครับเจ้าเอฟรับสบายแล้วครับ ความยาวไป เอาบอลลงแล้ว เกี่ยวบอลลงได้ก็ แต่บอลหนีมาได้ให้ไม่ดีลูกนี้สุกลาตัดบอลได้ เล่นต่อไปครับไม่มีสัญญาณต้องเล่นต่อไปครับ เจฟสุทธิศักดิ์ ว่างยาวๆมา ทุ่มยัดมาหน้าประตูก็ ออกหลังไปครับ เอพีให้บอลขวางมาทางขวาสุกนาราตัดได้ตรงกลางเจ้าแหวงโยกเข้าซ้ายแล้วปล่อยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหมายเลขเด็กครับ ทำคนเดียวสองประตูแล้วหมดเวลา ในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านสุกนราครับ นำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งเวลาหลังครับ เป็นทางด้านสุนลาครับ ขึ้นนำ SP Academy ครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ มีชัดบอลนิดนะครับ ได้เตะมุมครับ SP Academy บอลอยู่ที่ สุดภูมิครับยกยาว มาก็ล้นออกหลังไป อืมลูกนี้ ชัดเจนแล้วครับ เจ้าภาคภูมิครับ ทางด้านทีมงานสุขลา แล้วแล้วพามาทางขวายิงมาลูกนี้ทันทันยุไม่ทันแล้วครับ คู่ต่อไปครับเป็นจมะราชุทิศจันทบุรีครับจะพบกับครัวบ้านแดงในรอบแปดทีมครับ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นขำส่งแฟมิลี่ครับ เอส ซี ปู่นิวบางจากครับเป็นคู่สุดท้ายของ ในรอบแปดทีมสุดท้ายครับ อยู่วันทุ่มหกสิบหกทุ่มยัดเข้ามาลูกนี้แล้ววันเล่ด้วยขวาครับ สุขนราครับยังไม่ได้ประตูที่สามเหมือนกันครับ โยกยาวๆมามง เจ็ดลูกนี้ ออกไปก็ได้เป็นลูกเตะมุมครับของ SP Academy อยู่ที่เจ้าเฟาซีครับ ลูกชายของเจ้าอีฟเลยครับ สิทธิศักดิ์เจ้าเอฟกว้างยาวมาเอาบอลลงที่ข้างเท้ามันยาวไปแล้วครับ ดูครับออกบอลเร็ว มาที่หลองพุ่งพุ่งดูโอ้โหชนเสาครับลูกนี้ ยัง ไม่ได้ประตูครับเอสพี ดูบอลทุ่มครับทุ่มยัดเข้ามาลูกนี้พักอกแล้ววนเล่ด้วยขวายังไม่ได้ครับ เฮียทิ้งมาเอาแล้วเป็นดีด้วยครับพลิกมาได้เจ้าเฟาเซแทงมาลูกนี้ไม่ถึงเลยครับ ดูสุขนาราสวนบ้างอยู่ที่ภาคภูมิภาคภูมิผาแหวกมาตรงกลางเจาะมาตรงกลางแล้วได้ไหม ตัก แล้ว ฝาวก่อนแล้วครับลูกนี้ ภาคภูมิครับเตะทิ้งไปก่อนแล้วครับ บอลย้อนไปตั้งที่ เราย้อนหลังครับลูกนี้ เสียของเลยครับเป็นบอลทุ่มของสุขนรา ทุ่มไก่หมาก็เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ทุ่มมาอย่างขุกขิกหน้าประตูแล้วพลิกก็จับเท้าไปอีกครับ เอส พี อยู่ที่ภาคภูมิสุขนราก็ให้ไม่ดีแล้ว SP ACADEMY ครับ ได้บอลแล้วลองด้วยขวาก็ลูกนี้ได้เป็นลูกเตะมุมครับของ SP ACADEMY โดยเจ้าเฝ้าสี่เฝ้าสี่ ให้เพื่อนมาลูกนี้ไม่ดีครับเคลียร์ทิ้งไปเลยครับรัชภูมิ โยกมาเข้ามือสิทธิศักดิ์เฮ้ยมา อยู่ที่เจ้าเอ็กสิทธิศักดิ์ครับผู้สาวตัวของสุขนรากว้างมาลูกนี้ไม่ดีครับ ไปมาที่รัชภูมิ อืมสันลูกนี้ เป็นบอลทุ่มของสุขนราครับ ทุ่มไกลไปก็ช่วยกันมงทิ้งไปก่อนแล้วครับ SP ACADEMY เราได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งมาก็ไม่ดีแล้วครับ โยกยาวๆมาเอาบอลลงได้ ยิงผิดลูกนี้ดูบอลสวนของสุกราครับเจ้าภาคภูมิหมายเลขเจ็ดโยกโยกโยกตัดเข้าทาง วันที่หกสิบหกไปมาทางซ้ายยัดมาตรงกลางเกี่ยวบอลลงได้แล้ว ได้ฟาวอีกครับ ดูฟรีคิกลูกนี้ของสุกนราครับ ยัดเข้าไปตรงๆนะครับหลุดภาคภูมิซ้ำไปอีกแล้วป้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ นำห่างออกไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับสุขนรา ให้บอลมาทางขวา ให้ปลายมาตรงกลางยังฉกมาได้เจ้าเฝาสีแล้ว ยิงลูกนี้โดนไม่ดีครับ บอลอยู่ที่ผู้เล่นของ เอส พี ลูกนี้ก็ยังได้ทุ่มครับ SP Academy ทุ่มคืนหลังมาช้าครับหลังเล่นยากแบบนี้นี่ อย่างดีครับได้ฟาวล์ครับเล่นเร็วมาเพื่อนยังแก้ไขได้ ปลายมาทางขวาแทงลึกมาเดินของเข้ามาแล้วลูกนี้รัชภูมิครับ วีรับไปเหลืองไปหนึ่งใบครับ ดูฟรีคิกของ SP Academy ครับ ยัดมาลูกนี้ก็ยังรับไว้ได้ครับ SP Academy ยัดมาตรงกลาง เปลี่ยนออกมาทางซ้ายแทงลึกมาของ SP Academy โยกมาลูกนี้ แต่บอลเข้ามาตรงกลางได้ก้มแล้วใส่ขวาก็ไม่ผ่านเจ้าสิทธิศักดิ์นะครับ อุ้ยรัชภูมิครับเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับหมายเลขสี่ครับของสุขนรา พาบอลขึ้นมาครับ SP Academy แล้ว โยกมาตรงกลาง เกี่ยวบอลมาลูกนี้สวยเลยโอ้โหวาดเข้าไปตรงกลางก็ อุ้ย แล้วหมายเลขสี่ครับเจ้ารัชภูมิต้องระวังด้วยนะครับว่ารับใบเหลืองไปแล้วครับ นำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับสุขนรา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านสุขนราครับเอาชนะ SP Academy ครับเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่สองครับสุขนรา